วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับวีรบุรุษสงครามโลก ที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองจบเร็วขึ้น และยังช่วยรักษาชีวิตผู้คนไว้กว่า สิบสี่ ล้านคนค่ะ คนที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คืออลัน ทัวริง ซึ่งเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ที่โดดเด่น ผลงานของเขายังกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเราจนถึงทุกวันนี้ด้วยค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นเคยชื่อเขาจากภาพยนตร์เรื่อง The Imitation Game ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตและการทำงานของอลัน ทัวริง รับบทโดย เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบตช์ค่ะ โดยในหนังเรื่องนี้นะคะ จะพูดถึงช่วงเวลาระหว่างที่เขาทำงานถอดรหัส Enigma ให้แก่ฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ และในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกเล่าเรื่องราวของฮีโร่ที่เรียกได้ว่าช่วยคนนับล้านแต่ดันกลับกลายเป็นอาชญากร เพราะว่ารักผู้ชายค่ะ มาเริ่มกันที่ธนาคารแห่งประเทศอังกฤษนะคะ หรือว่า บี โอ อี เขาได้ประกาศว่าภาพของอลัน ทัวริง ซึ่งเป็นผู้ทำลายรหัสลับของนาซีเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้รับเลือกให้นำมาพิมพ์ที่หลังธนบัตรมูลค่า ห้าสิบ ปอนด์ใหม่ของสหราชอาณาจักรค่ะ และมาร์ค คาร์นีย์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศอังกฤษเนี่ยยังได้ยกย่องอีกว่าอลัน ทัวริงเนี่ยเป็นนักคณิตศาสตร์ที่โดดเด่น ผู้ว่าการ บี โอ อี ยังยกย่องทัวริงว่าเป็นบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์และปัญญาประดิษฐ์ค่ะ เขาเป็นวีรบุรุษสงคราม และก็ยังเป็นผู้ปฏิวัติให้เกิดแนวทางใหม่ๆ เพื่อให้คนยุคของเรามีทุกวันนี้ได้ค่ะ แต่ถึงแม้คนยุคเราเนี่ยจะชมเชยอลัน ทัวริงมากมายแค่ไหนนะคะ และไม่ว่าเขาจะเคยช่วยผู้คนหลากหลายล้านให้รอดพ้นจากสงครามมากมายเพียงใด แต่ว่าชีวิตของเขาก็น่าเศร้าค่ะทุกคน เพราะว่านอกจากจะไม่ได้รับเครดิตเท่าที่ควรแล้ว ยังต้องมาถูกกดขี่ เพราะว่ากฎหมายของอังกฤษที่ปฏิบัติต่อกลุ่มหลากหลายทางเพศ คือมันเหมือนประมาณว่าช่วงยุคของอังกฤษเนี่ยปฏิบัติต่อกลุ่มหลากหลายทางเพศค่อนข้างป่าเถื่อนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทัวริงเนี่ยถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่อัจฉริยะคนหนึ่งเลยนะคะ เขาจบการศึกษาเกียรตินิยมด้านวิทยาศาสตร์จาก King College แห่งเคมบริดจ์ค่ะ และทำงานด้านคอมพิวเตอร์ในยุคแรกๆ โดยเขายังได้คิดกลไกด้านการคำนวณและทฤษฎีทางคณิตศาสตร์เอาไว้มากมายค่ะ จนกระทั่งเมื่อสงครามโลกครั้งที่สองระเบิดขึ้น เขาก็ได้เข้ามาร่วมทีม จี ซี แอนด์ ซี เอส ค่ะ ซึ่งเป็นทีมไขรหัสสัญญาณของฝ่ายนาซีเยอรมัน ฝ่ายเยอรมันก็ได้ใช้เครื่อง Enigma หรือว่า Enigma Machine นะคะ ซึ่งเข้ารหัสอย่างซับซ้อนทำให้ยากต่อการแกะข้อมูลค่ะ และกองทัพเยอรมันเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่มีใครสามารถถอดรหัสลับได้ค่ะ ทัวริงเข้ามาลุยแก้รหัส Enigma ด้วยตัวเอง เพราะว่าไม่มีใครทำอะไรกับมันเลย และเขาก็ได้เริ่มถอดรหัสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ร่วมกับทีมงาน และผลที่ได้ก็คือเครื่องบอมเบย์และกระบวนการแบมบูริสมัสค่ะ ที่ถอดรหัส Enigma มาได้ในที่สุดนะคะ และเขายังถอดรหัส Lawrence ที่เยอรมนีใช้ในกองทัพเรือค่ะ โดยใช้เครื่อง ทูเรนเจอรี่ และก็ยังพัฒนากระบวนการ ดีไลลา ในการเข้ารหัสคำพูดอีกด้วยค่ะ หากทัวริงและก็ทีมงานเนี่ยไม่ได้ถอดรหัสของเยอรมัน และสกัดกองทัพเรือดำน้ำยูโบ๊ทในแอตแลนติกเหนือ กองทัพสัมพันธมิตรก็จะยกพลขึ้นบกในวันดีเดย์ไม่ได้ค่ะ ซึ่งอาจจะล่าช้าออกไปถึง หนึ่ง ปี หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นเลยค่ะ เซอร์แฮร์รี่ ฮิลลี่นะคะ นักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษชี้ว่า หากยกพลขึ้นบกช้าไปไม่ถึง หนึ่ง ปี ฮิตเลอร์จะแข็งแกร่งขึ้น และยากที่จะโค่นลงได้ ฮิลลี่คาดว่าฝ่ายสัมพันธมิตรอาจจะใช้อาวุธชีวภาพ หรือว่าเชื้อแอนแทรกซ์ค่ะ โจมตีเยอรมัน และหลังจากนั้นพวกอเมริกันก็อาจจะใช้ระเบิดปรมาณูกับเยอรมนีค่ะ ดังนั้นก็จึงมีการประมาณการกันว่าความสำเร็จของทัวริงเนี่ยก็คือเขาค่อนข้างช่วยย่นระยะเวลาการสิ้นสุดของสงครามโลกครั้งที่สองให้เร็วขึ้น สองถึงสาม ปีเลยค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ช่วยชีวิตผู้คนได้มากกว่า สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นอกจากจะถอดรหัสฝ่ายศัตรูได้สำเร็จแล้วนะคะ เขาก็ยังมีเวลาพัฒนาคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า Universal Turing Machine ค่ะซึ่งเป็นต้นแบบของคอมพิวเตอร์ที่ใช้อัลกอริทึมในการแก้ปัญหาต่างๆ และยังริเริ่มการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์นะคะ โดยเขาชี้ว่าคอมพิวเตอร์สามารถคิดได้และมีปัญญาเป็นของตัวเอง และได้ทำการทดสอบศักยภาพในการคิดของเครื่องจักร เรียกว่าการทดสอบทัวริงค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นรากฐานของ เอ ไอ ในยุคของเราเรานี่เองค่ะ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ เขาถูกกลับตอบแทนด้วยการทรมานและความตายค่ะ เพียงเพราะว่าเขาแค่มีรสนิยมชายรักชาย ซึ่งการกระทำเนี้ยถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายอาญาอังกฤษมาตราที่ สิบเอ็ด นะคะ มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และอาจจะต้องทำงานหนักด้วย ทัวริงก็ถูกโน้มน้าวให้ยอมรับผิด โดยมีทางออกสำหรับเขาก็คือรับโทษจำคุกกับรอลงอาญาค่ะ แต่ต้องรับการฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจนเพื่อลดความต้องการทางเพศค่ะ โดยทัวริงก็คือได้รับเงื่อนไขอย่างหลังนั่นเองค่ะ ก็คือการฉีดฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งหลังจากการฉีดฮอร์โมนเนี่ยก็ทำให้เขาหมดความต้องการทางเพศ สภาพร่างกายก็มีความเป็นผู้หญิงมากขึ้น และยังหมดเรี่ยวแรงได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้เพราะว่าเขาทำผิดกฎหมายนะคะ เขายังต้องตกงานจากหน่วยงานของรัฐ เหลือเพียงแต่งานด้านวิชาการเท่านั้นเอง อีกทั้งยังถูกห้ามเข้าสหรัฐ ทั้งๆที่ในช่วงสงครามที่ผ่านมาเขาเคยทำงานกับสหรัฐเพื่อถอดรหัสช่วยชาวโลกนะคะ วันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ทัวริงถูกพบเสียชีวิตในบ้านพักด้วยวัยเพียง สี่สิบเอ็ด ปีค่ะ หลังจากการชันสูตรพบว่าเขารับสารไซยาไนด์ในปริมาณที่ฆ่าคนได้ แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครได้ทราบสาเหตุเลยนะคะ ว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาตาย บ้างก็ว่าเขาฆ่าตัวตาย เพราะว่าแรงกดดันจากข้อหารักร่วมเพศ และการถูกฉีดยาลดความต้องการทางเพศ บางก็ว่าเขาได้รับสารไซยาไนด์โดยบังเอิญ เพราะเป็นสารเคมีที่เขาใช้ในการทำงานค่ะ บางก็ว่าเขาถูกลอบสังหารเพื่อป้องกันความลับของรัฐบาลรั่วไหล ชื่อเสียงของทัวริงต้องแปดเปื้อนเพราะข้อหาที่ไม่เป็นธรรมยาวนานถึงครึ่งศตวรรษค่ะ จนกระทั่งในปี สองพันเก้า เมื่อโลกตะวันตกไม่ได้มองความหลากหลายทางเพศเป็นความเลวร้ายอีกต่อไปค่ะ จึงมีการรณรงค์ให้รัฐบาลอังกฤษเนี่ยขอโทษที่ทำร้ายทัวริงด้วยข้อหาดังกล่าว กอร์ดอนบราวน์นายกรัฐมนตรีอังกฤษในขณะนั้นจึงมีการแถลงขอโทษและยอมรับว่ารัฐบาลปฏิบัติต่อทัวริงอย่างเลวร้ายเกินไป และในปี สองพันสิบสาม สมเด็จพระราชินีนาถทรงลงปรมาภิไธยให้อภัยโทษทัวริง และในปี สองพันสิบสี่ ทรงประกาศพระราชทานอภัยโทษให้ทัวริงอย่างเป็นทางการค่ะ ในปี สองพันสิบหก รัฐบาลอังกฤษประกาศแผนการที่จะพิจารณาให้อภัยโทษผู้ที่ถูกลงโทษด้วยมาตรา สิบเอ็ด ในอดีต เขาได้ร่างกฎหมายดังกล่าวซึ่งเรียกกันว่า อลัน ทัวริง Law ค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเรื่องราวของบุคคลที่ใครต่อใครต่างก็ยกให้เขาเป็นฮีโร่นะคะ ซึ่งเขาได้ช่วยผู้คนกว่า สิบสี่ ล้านคน รวมถึงได้สร้างรากฐานของ เอ ไอ ที่เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ทั้งสงคราม และเป็นนักบุกเบิกเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปตลอดกาลค่ะ ซึ่งทัวริงก็ถือเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากมายหลากหลายด้านเลยนะคะ เป็นทั้งนักคณิตศาสตร์ นักตรรกศาสตร์ นักรหัสวิทยา และถูกกล่าวขานเป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นบิดาของวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ